สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่นกจะพาไปเยี่ยมชมโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษานะคะ หรือเตรียมอุดมพญาไทหรือที่เรียกกันอีกอย่างหนึ่งว่าโรงเรียนเตรียมอุดมใหญ่นะคะ ทางเข้าทางประตูพญาไทนะคะ เดินเข้ามานิดเดียวเองค่ะ ทางซ้ายมือก็จะเป็นพระบรมราชานุสาวรีย์ของรัชกาลที่ห้านะคะ เราก็จะมากราบสักการะพระองค์ท่านกันตรงนี้นะคะ เพื่อถือเป็นเอาฤกษ์เอาชัยในการเข้ามาในโรงเรียนนะคะ จากตรงนี้ไปค่ะ เดินไปอีกไม่ไกลสักเท่าไหร่นะคะ ทางด้านขวามือ หลังจากที่เดินเข้าประตูโรงเรียนมาแล้วนะคะ เราก็จะพบกับ ศาลพระปริวัติเทพค่ะ เป็นศาลที่นักเรียนและบุคลากรภายในโรงเรียนให้ความเคารพศรัทธาเลื่อมใสนะคะ ตึกนี้ค่ะเป็นตึกศิลปะ ปีนี้นะคะพี่มหกศิลป์จีนจะต้องย้ายมาอยู่ที่ตึกนี้กันนะคะ เดี๋ยวประชุมผู้ปกครองเสร็จ ผู้ปกครองก็จะต้องลงมาที่ตึกนี้กันนะคะ อันนี้เป็นรูปเหมือนของท่านหม่อมหลวงปิ่นมาลากุลค่ะ เป็นผู้ก่อตั้งโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษานะคะ เดินมาอีกนิดเดียวค่ะ เราก็จะเจอกับลานบานเย็นนะคะ แล้วก็จะพบกับตึกที่มีห้องประชุมนะคะ คุณหญิงบุญเลื่อนค่ะ ตึกนี้จะใช้สำหรับสอบนาฏศิลป์นะคะ โควต้าพิเศษค่ะ แอนฟิลก็เคยมาสอบที่นี่เหมือนกันนะคะ ในโรงเรียนค่ะจะมีความร่มรื่นมากนะคะ ตรงนี้ด้านนี้จะเป็นสนามฟุตบอลใหญ่ค่ะ เป็นสนามกีฬาที่ใช้ในการเอ่อเล่นกีฬาสีวิ่งเก็บรอบของนักเรียนนะคะ มีอัฒจันทร์สีแล้วก็มีลู่วิ่งที่มีขนาดใหญ่นะคะ ได้มาตรฐานกันเลยทีเดียว ในโรงเรียนค่ะจะมีพื้นที่สีเขียว จะมีความร่มรื่นมากนะคะ ในโรงเรียนมีพื้นที่กว่า แปดสิบ ไร่นะคะ เราก็จะแพลนไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเดินจากตรงนี้ไปอีกนิดเดียวค่ะ ไม่ไกลนะคะ ก็จะมีสถานที่มีตึกมีที่สำคัญสำคัญอีกหลายที่นะคะ อันนี้จะเป็นศาลาดนตรีไทยค่ะ มีไว้สำหรับให้นักแสดงดนตรีไทยมาแสดงที่นี่นะคะ อันนี้มองไปรอบๆภายในบริเวณนะคะ เราจะเห็นหลังคาสีเขียวนี้เป็นลานเจ็ดสิบค่ะ อันนี้จะเป็นจุดเช็คอินของนักเรียนเลยค่ะ เป็นสมุดเล่มใหญ่หรือหนังสือเล่มใหญ่นะคะ ที่นักเรียนเรียกเรียกกัน ในบริเวณโรงเรียนค่ะ จะมีพื้นที่กว้างขวางนะคะ มีหลายจุดให้นักเรียนทำกิจกรรม เช่นโดมสีเขียว อันนี้เป็นลานเจ็ดสิบ ไว้สำหรับทำกิจกรรม เช่นงาน Open House นะคะ ซ้ายมือนี่ค่ะ ตึกใหญ่ๆนี่เลย ด้านบนนะคะจะเป็นหอประชุม ไว้สำหรับทำกิจกรรมนักเรียนนะคะ มีการโชว์ผลงาน โชว์การแสดงของนักเรียนนะคะ ด้านล่างจะเป็นโรงอาหารค่ะ โรงอาหารโรงเรียนมีหลายโรงมีหลายโรงนะคะ อันนี้เรียกว่าโรงใหญ่ ส่วนอันนี้ค่ะ เป็นสนามวอลเลย์บอลค่ะ สนามกีฬาก็เช่นเดียวกันค่ะ โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษามีหลายสนามมาก มีสนามบาส สนามเทนนิสนะคะ มีโรงยิมค่ะ อันนี้เป็นสนามวอลเลย์ค่ะ แล้วก็มีสนามฟุตบอล ถ้ามีโอกาสนะคะ พี่นกจะพาไปชมส่วนต่างๆของโรงเรียนเพิ่มเติมนะคะ วันนี้เราก็อาจจะต้องพบกันแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ